ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
กลับกันเถอะถึงเวลากลับกันเถอะชิงสุยสัมผัสเบาๆบนหลังอันเนียนนุ่มของห่าวหยุนลิ่วลี่และยิ้มออกมาเขารู้ว่าเขาไม่ควรพูดอะไรในตอนนี้การโต้เถียงมากมายดังขึ้นใต้ลานประลองแต่ชิงสุยไม่ได้ยินอะไรทั้งสิ้น เขารีบออกจากลานประลองไปพร้อมกับหญิงสาวทั้งสอง ชางหวูย่าและเฟยหูจี้ตกอยู่ภายใต้สายตาอิจฉาของทุกๆคน หลังจากนั้นทั้งหมดก็รับประทานอาหารเที่ยงอย่างมีความสุขกันที่ที่พักของชางหวูย่า ไม่มีใครกล่าวอะไรขึ้นมาแต่ทุกๆคนมีมุมมองคนละแบบในเรื่องนี้ ชางหวูย่าค่อนข้างพอใจในตัวชิงสุยและมันมากยิ่งขึ้นในตอนนี้ เขาอยากให้ชิงสุยเป็นบุตรของเขา เวลานี้เขาย่อมมั่นใจในความคิดนั้น เขามองไปยัง ชางไห่หมิงเยี่ยและห่าวหยุนลิ่วลี่ด้วยรอยยิ้มเฟยหูจี้ถอนหายใจเมื่อมองไปยังชิงสุยรู้สึกถึงเวลาที่ได้ผ่านพ้นไปแล้วคลื่นลูกใหม่ย่อมรุนแรงกว่าคลื่นลูกเก่า ท่านอาจารย์ข้าจะจากไปเร็วๆนี้ชิงสุยบอกกล่าวขึ้นมาหลังจากพวกเขาเสร็จสิ้นมื้ออาหารแต่มันตามมาด้วยความเงียบทุกๆคนมองมายังชิงสุยด้วยท่าทีตกใจแม้ว่าชาง หวูย่าจะรู้ว่าชิงสุยกำลังจะจากไปแต่เขาไม่คาดคิดว่ามันจะเร็วเพียงนี้เฟยหวูจี้ก็รู้สึกเช่นเดียวกัน หญิงสาวทั้งสองทราบว่าเขาจะจากไปหลังจากผ่านพ้นปีนี้ไปแต่ชิงสุยกล่าวว่าเร็วๆนี้นั่นหมายถึงว่ามันจะเหลือไม่ถึงครึ่งเดือนหรือแม้กระทั่งสามหรือห้าวัน ชิงสุยเจ้าเคยกล่าวว่าจะจากไปหลังจากสิ้นปีนี้ชางไห่หมิงเยี่ยถามด้วยความคาใจความกังวลปรากฏในดวงตาคู่สวยเธอรู้ว่าความแข็งแกร่งของชิงสุยเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลดังนั้นเธอจึงรู้เหตุผลที่เขาจะจากไป เขาจากไปเพราะตระกูลเยียน แม้ว่าเธอจะรู้ว่าความแข็งแกร่งของชิงสุยเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาล เธอยังคงไม่เข้าใจในเรื่องนี้มันเร็วเกินไปเธอไม่รู้เหตุผลว่าทำไมแต่เธอได้แต่หวังว่าเขาจะผลัดวันออกไปอีก ชิงสุยเตรียมพร้อมอย่างยิ่งหากได้รับอนุญาตโดยไม่ต้องคิดอะไรหรือหรือต้องฝึกฝนอะไรโดยเฉพาะหลังจากได้เห็นพัฒนาการของเขาหากชิงสุยผลัดวันไปอีกสองปีชางไห่หมิงเยี่ยเชื่อว่าแม้แค่ตระกูลเยียนย่อมไม่มีปัญหาต่อเขาข้าอยู่ที่นี่มาเป็นเวลานานข้ากังวลเล็กน้อยเรื่องครอบครัวข้าดังนั้นข้าอยากจะกลับไปอยู่กับพวกเขาสักช่วงเวลาหนึ่งชิงสุยมองไปยังชางไห่ หมิงเยี่ยด้วยรอยยิ้มและบอกเหตุผลแก่เธอชิงสุยคิดถึงมารดาของเขาอย่างยิ่งเขาจากมาเป็นเวลามากกว่าสามปีและเขารู้ว่ามารดาต้องคิดถึงเขาอย่างยิ่งนอกจากนี้ชิงสุยสามารถฝึกฝนได้ที่นี่ มันเป็นเรื่องสำคัญสำหรับเขาที่จะต้องกลับไปตอนนี้รวมถึงกลับไปพัฒนาความแข็งแกร่งให้แก่ตระกูลชิงให้เพิ่มขึ้นชางไห่หมิงเยี่ยนึกย้อนกลับไปเรื่องของชิงสุยคิ้วของเธอขมวดเข้าหากันเธอไม่ได้พูดอะไร แต่การแสดงออกของเธอเต็มไปด้วยความกังวลชิงสุยแล้วเจ้าจะกลับไปเมื่อใดกัน ข้าจะได้เตรียมอะไรบางอย่างกับพี่สาวหมิงเยี่ยห่าวหยุนลิ่วลี่ที่เป็นกังวลในตอนแรกแต่เมื่อเห็นความตั้งใจของชิงสุยเธอยิ้มอย่างยินดีชิงสุยมองไปยังชางหวูย่าและเฟยหวูจี้ เพื่อรอดูผลตอบรับของพวกเขาคือหากเจ้าคิดถึงบ้านก็ย่อมกลับไปได้แต่ชิงสุยหากเจ้าพบปัญหาอะไรจงบอกกล่าวแก่ชายชราผู้นี้อย่านำตัวเองไปเสี่ยงเจ้าต้องนึกถึงครอบครัวของเจ้าหมิงเยี่ยและลิ่วลี่ชาง อู่ย่ายิ้มอย่างเบิกบานใจชิงสุยข้าจะไม่กล่าวอะไรมากแต่เจ้าต้องฝึกฝนอยู่ตลอดเวลาจงจำไว้ตราบใดที่เจ้ามีเวลาทำในสิ่งที่เจ้าต้องการจงหลีกเลี่ยงการกระทำที่พาตัวเองไปเสี่ยงเฟย อู่จี้กล่าวกับชิงสุยอย่างจริงจังขอบคุณท่านท่านผู้อาวุโสและอาจารย์ลุงเฟย ข้าจะจากไปในอีกห้าวันหมิงเยี่ยและลิ่วลี่ไปเครียมสิ่งที่เจ้าจะทำเถอะชิงสุยขอบคุณชางหวูย่าและเฟยหวูจี้ก่อนที่จะกล่าวกับหญิงสาวสองคนนี้หลังจากลังเลเล็กน้อยตกลง ชายชราผู้นี้จะส่งเจ้ายามเจ้าจากไปแต่สิ่งแรกเจ้าเข้าร่วมงานพิธีแต่งผู้อาวุโสในวันพรุ่งนี้ชางหวูย่าบอกกล่าวแก่ชิงสุยหลังจากคิดเล็กน้อยหากไม่ได้การเตือนของชางหวูย่า ชิงสุยต้องลืมเรื่องนี้อย่างแน่นอนเขายักหน้าอย่างยินดีให้ชางหวูย่าและกล่าวข้าจะทำทุกอย่างตามที่ผู้อาวุโสกล่าวตำแหน่งผู้อาวุโสแห่งนิกายเทวโลกเป็นตำแหน่งที่สำคัญในมหาทวีปเมฆามรกต สำหรับบุคคลภายนอกตำแหน่งผู้อาวุโสแห่งนิกายเทวโลกย่อมหมายถึงผู้อาวุโสแห่งคฤหาสน์ต่างๆในนิกายเทวโลกขณะที่ตำแหน่งสังฆราชแห่งสมาคมผู้อาวุโสจะไม่ได้เป็นที่รู้จักของบุคคลภายนอกในโลกนี้ ผู้มีตำแหน่งทางสังคมย่อมเป็นเคารพแก่ผู้คนในมหาทวีปเมฆามรกตมันเป็นตำแหน่งที่น่าเกรงขามและน่าเคารพดังนั้นชิงสุยไม่อยากจะรับตำแหน่งนี้ก่อนการเดินทางของเขาเมืองร้อยไมล์ ตระกูลเซตูอาจารย์น้อยสร้างกลับมาแล้วอาจารย์น้อยหลวนจะกลับมาในอีกไม่กี่วันและตอนนี้อาจารย์น้อยสร้างมีอะไรเกิดขึ้นกับตระกูลเซตูงั้นหรือใช่ดูผู้คนที่อาจารย์น้อยสร้างนำมาด้วยสิ แค่มองเพียงอย่างเดียวเจ้าอาจกล่าวได้ว่าพวกเขาคือปรมาจารย์ในหมู่ปรมาจารย์กลิ่นอายของพวกเขาแข็งแกร่งยิ่งกว่าผู้อาวุโสแห่งตระกูลยูแน่นอนว่าแข็งแกร่งยิ่งกว่าปีศาจแห่งตระกูลชิง เสียงนี้ดังออกมาจากปากของชายปากแหว่งผู้เฒ่าเจียวใจเย็นก่อนตระกูลเซตูตอนนี้ไม่มีอะไรเหมือนดังเช่นในอดีตตระกูลชิงย่อมแตกต่างกับเราในตอนนี้เด็กหนุ่มที่มีตาเป็นประกายกล่าวออกมา ไม่ต้องกังวลว่าข้าจะปากสว่างข้าจะพยายามไม่แพร่งพรายเรื่องนี้ออกไปข้ามีข้อมูลลับนิดหน่อยสนใจไหมล่ะเสียงนี้ดังมาจากปากของผู้เฒ่าเจียวกล่าวอย่างลับๆกับสี่หรือห้าคนรอบตัวเขา การแสดงออกของเขาเต็มด้วยความยินดีเร็วเขารีบบอกมาเถอะท่านพี่เจียว อย่าให้พวกข้าคาใจข้าต้องคาใจจนตายแน่หากไม่ได้ฟังเด็กหนุ่มอีกคนกล่าวออกมา ท่านพี่เจียวมองไปที่คนที่เหลือด้วยความพึงพอใจก่อนที่เขาจะพูดเบาๆว่าพวกเจ้าจะได้รู้เรื่องนี้เร็วๆนี้ดังนั้นข้าจะเล่ามันแก่พวกเจ้าคนแรกที่ลานข้างที่พักของตระกูลเซตูมีคนกลุ่มหนึ่งที่ตะโกนว่า ท่านพี่เจียวด้วยความคาดหวังบนใบหน้าของพวกเขารอให้ท่านพี่เจียวของพวกเขาเปิดปากเอ่ยออกมา เจ้ารู้หรือไม่เหตุใดอาจารย์น้อยทั้งสองถึงกลับมาในเวลาเดียวกันอาจจะมีเรื่องอะไรเกิดขึ้น ท่านพี่เจียวโดนทำร้ายจากตระกูลชิงก่อนหน้านี้บางทีอาจารย์น้อยทั้งสองกลับมาเพื่อประลองกับตระกูลชิงชายหนุ่มร่างเล็กถามอย่างสงสัยแต่ดูเหมือนอาจารย์น้อยทั้งสองไม่อาจเทียบเท่าปีศาจแห่งตระกูลชิงนั่น ชายหนุ่มคนหนึ่งที่เงียบมาตลอดกล่าวขึ้นเจ้าทราบความแข็งแกร่งของผู้คนที่อาจารย์น้อยทั้งสองพามาด้วยหรือไม่ชายที่ถูกเรียกว่าท่านพี่เจียวถามขึ้นท่านพี่เจียวเลือกเก็บงำความลับได้แล้ว พวกข้าอยากจะรู้ยิ่งพวกชายหนุ่มเร่งเร้าทันทีดูเหมือนพวกเขาจะใจร้อนอย่างยิ่งเจ้าลองเดาดูสิตระกูลซือตุกำลังจะไปประลองกับตระกูลชิงในเวลานี้ พวกเขาต้องการจะเป็นตระกูลอันดับหนึ่งในเมืองร้อยไมล์อีกครั้งดังนั้นเราไม่จำเป็นต้องสุภาพกับพวกมันเช่นเดียวกับที่เราจะทำในอนาคตข้าจะไปยังหอนางโลมเมื่อตระกูลชิงนั่นล่มสลายจะไปดูว่าอี้ เหนียงยังกล้าดูถูกว่าข้าอยากจนหรือไม่ ข้าพ่อของเจ้าจะทำให้มันต้องพลีกายแก่ข้า ท่านพี่เจียวกล่าวด้วยความโกรธแค้น แต่ท่านพี่เจียวตระกูลชิงยังมีชิงสุยแม้ว่าเขาไม่ได้อยู่ที่ตระกูลชิงในตอนนี้ หมิงเยี่ยเก้อโหลก็ยังอยู่หญิงสาวผู้นั้นเป็นผู้ฝึกตนระดับอาณาจักรพลังปราณเทวะเซียนเทียน ข้าคิดว่าอาจารย์น้อยหลวนไม่อาจเอาชนะเธอได้ ตอนนี้ชิงสุยได้ทิ้งความโหดร้ายและไร้ปราณีไว้อย่างมากมาย ไม่ต้องคิดเลยหากใครคิดจะชี้นิ้วใส่ครอบครัวของเขาหรือกล้าดูหมิ่นมารดาของเขา เขาย่อมตัดหัวคนคนนั้นโดยที่ยังไม่ได้กล่าวอะไรแม้แต่คำเดียว ท่านพี่เจียว ยิ้มเมื่อได้ฟังและกล่าวด้วยความรังเกียจ ผู้คนที่อาจารย์น้อยสร้างพามาด้วยอยู่ในขั้นที่แปดระดับอาณาจักรพลังปราณเทวะเซียนเทียน และคนอื่นๆอยู่ในขั้นที่สิบระดับอาณาจักรพลังปราณเทวเซียนเทียน กำลังจะพัฒนาสู่ระดับอาณาจักรพลังปราณเทวกษัตริย์ในเร็วๆนี้ อาณาจักรพลังปราณเทวกษัตริย์งั้นหรือ อาณาจักรพลังปราณเทวกษัตริย์ ใครสักคนตะโกนออกมาอย่างตกใจหลังจากรับรู้ สำหรับพวกเขาระดับอาณาจักรพลังปราณเทวกษัตริย์เป็นสิ่งที่ไม่อาจใฝ่ฝันถึง มันคือระดับที่พวกเขาไม่เคยแม้แต่จะคิดว่าจะไปถึง ขั้นที่สิบระดับอาณาจักรพลังปราณเทวเซียนเทียน คนอื่นๆแทบจะหยุดหายใจเมื่อชิงสุยกระทำเรื่องโหดร้าย ตอนนั้นเขาอยู่เพียงขั้นต้นในระดับอาณาจักรพลังปราณเทวเซียนเทียน สำหรับพวกเขาระดับอาณาจักรพลังปราณเทวเซียนเทียนเป็นสิ่งที่ไกลเกินเอื้อม ยิ่งเป็นระดับอาณาจักรพลังปราณเทวกษัตริย์นั่นเป็นเรื่องที่พวกเขาไม่เคยพูดถึงมันเลย ท่านพ่อท่านปู่ เซตูสร้างคำนับเซตูปาและเซตูหนานเทียนสามปีที่ผ่านมาทำให้บุคลิกของเซตูสร้าง ใจเย็นลงและสงบนิ่งขึ้นอย่างมากยอดเยี่ยมสร้างเอ๋อเจ้าไม่เคยทำให้ท่านปู่และข้าผิดหวัง เซตูปากล่าวพร้อมหัวเราะ สร้างเอ๋อสองคนนั้นไว้ใจได้หรือไม่ เซตูหนานเทียนถามหลานชายของเขา ที่แตกต่างจากท่าทีก่อนหน้านี้พร้อมหน้าตาขมวดคิ้วแต่ภายในของเขามีความสุขอย่างมาก ไม่ต้องห่วงท่านปู่ท่านจอมยุทธเนียนและจอมยุทธหลี่นั้นเชื่อถือได้แน่นอน พวกเขาเป็นศิษย์สายตรงของอาจารย์ของข้า นี่คือเหตุผลว่าทำไมข้าถึงกลับมาเวลานี้ พวกเขาจะเป็นที่พึ่งของข้าในอนาคต เซตูสร้างยิ้มด้วยความมั่นใจเสียงที่แหลมและสูงของเขาทำให้ผู้คนรู้สึกแปลกๆ เอาล่ะสร้างเอ๋อทำตามใจเจ้า ตั้งแต่เจ้าแข็งแกร่งขึ้นทุกๆสิ่งย่อมอยู่ในมือเจ้าและทุกๆสิ่งย่อมกลับมาเป็นเหมือนเดิมอนาคตของตระกูลเซตูอยู่ในมือเจ้าแล้วเซตูหนานเทียนมองเซตูสร้างด้วยสายตาจริงจังที่จริงแล้ว ตระกูลเซตูไม่ได้มีความสำคัญอะไรในใจของเซตูสร้างเขาสนใจเรื่องนี้เพียงเพราะมันเกี่ยวข้องกับประลองกับตระกูลชิงเขาไม่เคยลืมความเจ็บปวดที่ชิงสุยมอบให้เขาและทำให้เขาไม่อาจแตะต้องหญิงสาวได้อีก สำหรับใครสักคนที่อยู่ท่ามกลางหมู่ดอกไม้ชีวิตของเขาราวกับตกนรกโดยเฉพาะตอนนี้เมื่อไม่มีหญิงงามผู้ใดอยู่เคียงข้างเขาบางคนก็เข้ามายั่วยวนเขาเขามีดอกไม้ให้เลือกมากมายแต่เขาจะเลือกมันได้อย่างไร เมื่อลูกอัณฑะของเขาถูกทำลายโดยชิงสุยมีหญิงสาวผู้หนึ่งกล้าที่จะมาอยู่ในอ้อมแขนของเขาแขนเล็กๆของเธอมุ่งไปยังง่ามขาของเซตูสร้างและพบว่ามันไม่มีอะไรอยู่ก่อนที่เธอจะได้ตกใจเซตูสร้างได้หักคอของเธอ เขาปรารถนาที่จะเห็นน้ำตาของชิงสุยเขารู้ซึ้งถึงความไร้ค่าของระดับอาณาจักรพลังปราณเทวะเซียนเทียนหลังจากเขาได้เข้าร่วมตระกูลขุนนางราชันแห่งแพทย์ ผู้ที่หยิ่งผยองอย่างชิงสุยย่อมเป็นได้เพียงผู้พิทักษ์ทั่วไปหากเขาเข้าร่วมตระกูลขุนนางราชันแห่งแพทย์ เวลานี้เซตูสร้างตัดสินใจที่จะสงบนิ่งไม่ว่าจะเกิดเรื่องอะไรตราบเท่าที่เขาไขว่คว้าทุกโอกาสเขาย่อมพัฒนาขึ้นมากเพียงแต่ว่าเขาไม่ได้คาดหวังว่าตัวเองจะได้รับคำอวยพรแห่งโชคด้วยเคล็ดวิชาของเขา เคล็ดวิชากระดูกทุพพลภาพแห่งความตายร่างกายของเราได้รับการพัฒนาขึ้นโดยผู้อาวุโสจากตระกูลขุนนางราชันแห่งแพทย์เพราะท่านตัดสินใจรับเขาเข้าเป็นสาวกคนสุดท้ายนี่ทำให้เซตูสร้างยินดีอย่างมาก เขาหวงแหนโอกาสที่หายากเช่นนี้และยอมรับความเจ็บปวดอย่างมากในการฝึกฝน มันใช้เวลาสามปีในการฝึกฝนร่วมด้วยโอสถชนิดต่างๆเพื่อไปถึงจุดสูงสุดของขั้นโฮ่เทียนเขาก็รู้ด้วยว่าเพลงดาบทุพพลภาพแห่งความตาย ที่เขาได้ฝึกฝนสามารถใช้ได้เฉพาะผู้ที่ฝึกจนถึงจุดสูงสุดของเคล็ดวิชาเคล็ดวิชากระดูกทุพพลภาพแห่งความตายอย่างเช่นตัวเขาอะไรจะทำให้เขายินดีมากไปกว่าการได้พัฒนาจนถึงระดับอาณาจักรพลังปราณเทวะเซียนเทียน เขาสามารถใช้งานยาฟื้นฟูพลังหยางและฟื้นฟูส่วนที่สำคัญที่สุดของความเป็นชายเซตูสร้างรู้สึกเบิกบานใจความทุกข์ทรมานที่เขาเคยเผชิญนั้นโหดร้ายยิ่งโดยเฉพาะยามที่เขาเห็นหญิงงามแต่ไม่อาจสัมผัสพวกเธอได้ รสชาติของการไม่ได้ปลดปล่อยทำให้เขาราวกับตกนรกทั้งเป็น เซตูสร้างกล่าวลาเซตูปาและเซตูหนานเทียนเขาไปนางห้องของแขกผู้มาเยือนนี่เป็นที่พักชั่วคราวของสองสาวกจากตระกูลขุนนางราชันแห่งแพทย์ ผู้ที่มาพร้อมกับเซตูสร้างแม้ว่าพวกเขามีความแข็งแกร่งอย่างมาก พวกเขายังเคารพเซตูปาและเซตูหนานเทียนรวมถึงเซตูสร้างที่เป็นศิษย์หลักคนสุดท้าย ศิษย์พี่หยานศิษย์พี่ลี่ เซตู สร้างกล่าวขึ้นและเคาะประตูไม่นานนักชายที่ดูกระเซิงสองคนปรากฏตัวหน้าประตู คนหนึ่งที่ดูสูงและแข็งแกร่งในขณะที่อีกคนแม้ตัวเล็กแต่ก็ดูเก่งกาจศิษย์น้องเซตู ไม่มีอะไรยอดเยี่ยมไปกว่าชายสองคนเล่นสนุกกับหญิงสาวเพียงคนเดียว เมื่อไรอีกกันที่เราจะได้พบหญิงสาวที่ระดับสูงเช่นนี้อีก โชคดีที่เซตูสร้างตระหนักถึงศิษย์พี่ทั้งสองของเขากำลังเสพสมกับหญิงสาวคนเดียวกัน ถ้าเป็นคนอื่นแน่นอนพวกเขาจะข้ามไปสรุปว่าชายสองคนนี้มีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกัน ไปกันเถอะเราไปกินอะไรกันก่อนจากนั้นข้าจะพาพวกท่านทั้งสองไปทำเรื่องสนุก พวกท่านต้องสนุกแน่ๆ เซตู สร้างยิ้มอย่างไม่เป็นธรรมชาติเขามองไปยังหญิงสาวที่นอนนิ่งอยู่บนเตียง ฟันและเล็บได้สร้างรอยมากมายบนผิวที่ขาวราวหิมะของเธอ บนเตียงที่เต็มไปด้วยความยุ่งเหยิงนี้ เป็นไปไม่ได้ที่เธอจะขยับ ทุกๆคนรู้ว่าเธอได้เสียชีวิตไปแล้ว
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ